สวัสดีครับ แฟนๆ Realtime Car Magazine เราได้เจอกันครั้งนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะรถที่เอามาในวันนี้เป็นรถพรีเมียม big scooter ระดับ 400 ซีซี และรถที่ว่านั่นก็คือ Suzuki Burgman นั่นเอง เราจะมาดูกันว่าเจ้า Burgman นั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากครั้งก่อน และมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลย ครั้งนี้ Suzuki Burgman ให้ความเท่และทันสมัย ซึ่งมาพร้อมกับสีใหม่ถึง 3 สี สีแรกนั่นก็คือ Metallic Matte Soft Silver ซึ่งสื่อถึงคุณภาพและความ metallic ของดาบ เพื่อเน้นความสปอร์ตและเรียบหรู สีที่ 2 ก็คือ Solid Iron Grey เป็นสีเทาที่เท่ ดูดี มีเอกลักษณ์ โดดเด่นไม่ซ้ำใครบนถนนเลยทีเดียว สีที่ 3 ก็คือ Metallic Matte Black Number 2 เป็นสีดำที่ดูเรียบหรู เหมาะกับผู้ชายแมนๆ เท่ เข้ม ดุดัน และทั้ง 3 สีนั้นตัดกับล้อสีน้ำเงินได้อย่างลงตัว ในด้านของเรื่องเครื่องยนต์ Suzuki ได้พัฒนาเครื่องยนต์ 400 ซีซี 4 จังหวะ DOHC สูบเดียว ระบบหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยน้ำ ผ่านมาตรฐานยูโร 5 ให้แรงบิดในย่านต่ำกลาง เป็นเยี่ยม สมดุลด้วยคันเร่งแบบใหม่ ที่จะทำให้การขับขี่ในรอบสูงทำได้ดีมากขึ้น ด้วยชิ้นส่วนเครื่องยนต์ต่างๆ ที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ เช่น ฝาสูบที่อัปเกรดมาใหม่ เพิ่มทางเดินอากาศสำรอง ซึ่งเอื้อต่อการปฏิบัติตามมาตรฐานการปล่อยมลพิษยูโร 5 หัวฉีดแบบ 10 รู ส่งผลให้ขนาดของเชื้อเพลิงเป็นละอองฝอย มีขนาดเล็ก และมีการวนของอากาศที่เพิ่มมากขึ้นทำให้อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงน้อยลง และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Suzuki Dual Spark ที่นำมาใช้โดยเพิ่มจำนวนหัวเทียนเป็น 2 หัว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ ลดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ให้กำลังขับขี่ที่เสถียรยิ่งขึ้น และหัวเทียนเหล่านี้ยังให้จังหวะจุดระเบิดพร้อมๆกัน ซึ่งปรับแต่งมาอย่างดีสำหรับเจ้า Suzuki Burgman 400 Catalytic แบบใหม่ที่มีโครงสร้างแบบรังผึ้งเพิ่มตัวเผาเขม่าและตัวฟอกไอเสีย เพื่อกรองก๊าซที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย อีกทั้งยังมีระบบ Traction Control System ใหม่ ช่วยลดในการลื่นไถลเมื่อออกตัว จากการหยุดโดยที่ลิ้นปีกผีเสื้อเปิดเต็มที่ และลดการหมุนของล้อบนผิวถนนที่ลื่น หรือไม่สม่ำเสมอ เพื่อรักษาการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะขับขี่บนถนนยางมะตอยเปียก ถนนที่ปูด้วยหิน ระบบ Traction Control สามารถให้ความอุ่นใจแก่ผู้ขับขี่ และมั่นใจได้ว่าสามารถยึดเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม โดยสามารถเปิดปิดระบบได้ที่สวิตช์ที่อยู่บนแฮนด์บาร์ด้านขวา Suzuki Burgman มีระบบการสะเทือนหลังโช้คเดี่ยว ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบ Link Type Monoshock สามารถปรับค่าสปริง preload ได้ถึง 7 ระดับ เพื่อตอบสนองการทรงตัว และการขับขี่แบบสปอร์ตที่ดีเยี่ยม เบาะที่นั่งได้รับการออกแบบ Dual Seat ที่ผลิตจากวัสดุคุณภาพเยี่ยม ให้ความหรูหราดูสวยงามยิ่งขึ้น ผู้ขับขี่สามารถปรับเบาะพนักพิงที่เลื่อนขึ้นมาได้ถึง 2 ระดับคือ 15 มิลลิเมตรและ 30 มิลลิเมตรสามารถหยุดรถได้อย่างมั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่แบบ twin disc brake ขนาด 260 มิลลิเมตรพร้อมกับเบรกหลังแบบดิสเบรกขนาด 210 มิลลิเมตรมาพร้อมกับระบบ ABS ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าเดิมถึง 36 กรัมสำหรับการทดสอบขับขี่นั้น รู้สึกได้ว่าการวางขาหรือท่าทางการนั่งทำให้รู้สึกมั่นคงท่านั่งกระชับทำให้มั่นใจในการขับขี่ อัตราเร่งตอบสนองได้ดีมากเวลาบิด ใช้ความเร็วรถค่อนข้างนิ่ง ไม่ส่าย ระบบเบรกทำงานได้ดีเลยทีเดียว หนึบกระชับหยุดรถได้อย่างมั่นใจ รถเข้าโค้งค่อนข้างดี และมีความคล่องตัวในการขับขี่ ตัวรถมีน้ำหนักเบา control ง่าย ขับขี่ในเมืองสบายมากๆ ซอกแซกได้ดี แถมเบาะยังนุ่มสบายมาก สมฉายาว่าโซฟาเคลื่อนที่ และสามารถปรับเบาะได้ เพื่อให้กระชับในการนั่งมากขึ้น มีไฟหน้าและไฟท้ายสว่างชัดเจน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Suzuki Burgman คันนี้ โดยรวมถือว่าให้อุปกรณ์ต่างๆ และสมรรถนะที่เหลือเฟือเลย เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าหามาใช้กันเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ Realtime Car Magazine ขอลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ